เรามานุนายมีดีนายจะเลือกใครกันแน่10นี้
เรามีดีอยู่แล้ว เรามีดีรูปหล่อพ่อรวย ใจกว้างมีเพื่อนมาก
เราพานุหน้าตาธรรมดาเพราะไม่ใช่เศรษฐี ผมเป็นคนที่เล่นกองหน้าเก่งมาก
เงินไปซื้อขนมนะ
แล้วรายงานอะไรยังไม่ได้ทำเลย
เดี๋ยวทำเองเดี๋ยวกลับไปทำที่บ้านเพื่อน
เดี๋ยวเราเป็นพวกเพื่อนจริงๆ
ไม่ต้องบัตเตอร์สีโดเขาถึงได้อยู่แล้ว เอาขนมไปกินดีกว่า
นั่นไงพานุเดินไปช่วยแล้ว
ไม่รู้ว่าไฟจะดับราชาก็เลยไม่ได้ห้ามแต่เราคู่ใดก็โหเลยว่าเจออะไรไม่รู้จักกันเลย เอาเราไปซื้อขนมนะ
เป็นไรหรือเปล่า
พี่มีดีเขาชนผมครับ
โอเคครับ เดี๋ยวพี่พาไปห้องพยาบาล
พี่พานุจะรีบไปไหนหรอ นั่งอยู่กับจิ๊บต่อไม่ได้หรอ
พี่มีธุระเดี๋ยวแม่จะมารับแล้วพี่ต้องไปซ้อมบอลก่อนนะ นั่งกับเพื่อนไปก่อนได้ไหม
คะแนนไอ้พานุมันเยอะกว่าเราแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อ เอ็งไปบอกหัวหน้ามต้นมปลายว่า วันอาทิตย์เราจะจัดงานเลี้ยงทุกคนมากินให้อิ่มๆเลยไปเรื่องนี้เลย ยังไม่มีคนมาอีก ถึงบ่ายทำไมยังไม่มีใครมางานฉลองวันเกิดเราเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันพร้อม อยู่แล้วว่ามันแสนไกลแค่ไหนและไม่รู้วิธีที่ต้องก้าวไป แต่ข้างในเรียกร้องให้ต้องทนไว้ แม้ต้องลงอีกกี่ครั้งแม้ว่ามันจะ Never give up, give up, give up. Never give up, give up, give up. Never give up, give up, give up. Never.
แม้ว่ามันจะเสี่ยง Never give up, give up, give up. Never give up, give up, give up. Never give up, give up, give up. เพราะแผนที่วางเอาไว้ต้องพร้อมเสี่ยง พร้อมเสี่ยง ฉันพร้อมเสี่ยง